ผมก็มีหลายๆช่วงหลายๆสถานการณ์ ที่มีคนหลายๆคนมาผลักดันและเชิญชวนให้พี่ให้มาเป็นเณรพูดอธิบายต่างๆเกี่ยวกับเณรให้พี่ฟังทำให้พี่รู้จักคำว่าเณรเนาะใช่ไหมโน้ต
ใช่ครับ
อ่า พี่เณรทุกคนก็เข้ามามาเณรแล้วก็ร้องไห้เนาะพี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในนั้นที่ร้องไห้เหมือนกับเณรหลายๆคนที่ผ่านมาก็เข้าเนาะที่เขาเข้ามา การใช้ชีวิตที่อยู่กับเณรก็แตกต่างกับอยู่ที่บ้านเหมือนตรงข้ามกันทุกอย่างอย่างตื่น อย่างอยู่ที่บ้านเนี่ย พ่อแม่ต้องปลุกทุกวันอะไรอย่างนี้ แล้วพอมาอยู่ที่นี่ต้องตื่นตามกิ่ง ก็มีกิ่งปลุกให้เนาะแล้วต้องตื่นตามเวลาไม่ตื่นก็ โดนทำโทษเนาะโดยตามปกติของการเป็นเณรแล้วเนาะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการ Sense Story นะครับ เป็นรายการที่จะมาสัมภาษณ์ชีวิตเณรของแต่ละคนนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือ
สวัสดีครับ ผมชื่อมาสเตอร์ณัฐนนท์ มีนานนท์ ชื่อเล่นชื่อมาสเตอร์ปาย มาจากวัดพระแม่มหาการุณนบุญยบัพติสตาครับ
วันนี้นะก็จะมาถามพี่ปายนะว่า
ครับผม
รู้จักคำว่าเณรได้อย่างไรนะครับ ก็
อ่า
ให้พี่ปายเล่าให้ฟัง
ก็ที่มาของที่ทำให้ผมรู้จักคำว่าเณรนะก็เกิดมาจากการที่พ่อแม่ของพี่หรือไม่ก็ ญาติพี่น้องหรือใครๆต่างๆพี่ป้าน้าอาก็พูดกับพี่ปลูกฝังพี่ตั้งแต่เด็กเนาะ ทำให้พี่รู้จักคำว่าเณรนะแต่รู้จักแค่คำว่าเณรนะแต่ไม่ได้ มีความเชื่อและศรัทธาในพระขนาดนั้นแต่ว่า พอได้เข้าวัดวันอาทิตย์เรื่อยๆทำให้ได้สัมผัสถึงพระแล้วก็ได้เข้าใจ ว่าพระเยซูเป็นอะไรยังไงทำให้บางทีก็ สนใจ สนใจบ้างไม่สนใจบ้างแต่ก็เริ่มที่จะมาสนใจตอนช่วง จะจะขึ้นมสองแล้วจะขึ้นมสองแล้วตอนนั้นผมเรียนมหนึ่งอยู่ที่โรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรีครับผม ตอนนั้นก็ ก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนเก่าเนาะแต่ก็รู้สึกว่ามีด้วยความที่ว่าเราถูกฝังเนาะก็มีความสนใจ ง่ายๆเลยคือสนใจก็เลยเลือกที่จะเข้ามามาเรียนตอนช่วงมสองครับ
จากเรื่องที่ พี่เล่ามานะครับว่ารู้จักคำว่าเณรได้อย่างไรเนี่ยผมรู้สึกว่าหลายๆคนเนี่ยก็ได้ช่วยให้ผลักดันเนี่ยให้พี่เข้าบ้านเณรและผมเชื่อว่าคงเนี่ยพี่ไม่น่าที่จะมีแรงผลักดันเดี๋ยวคงจะมีไอดอลหรือว่าแรงบันดาลใจจากคุณพ่อองค์ไหนหรือว่าเหตุการณ์ใดครับก็ อยากจะรู้ว่า ใครหรือเหตุการณ์ใดที่เป็นแรงบันดาลใจที่อยากการมาเป็นเณรครับ
ก็ก็ผมก็มีหลายๆช่วงหลายๆสถานการณ์ ที่มีคนหลายๆคนมาผลักดันและเชิญชวนให้พี่ให้มาเป็นเณรพูดอธิบายต่างๆเกี่ยวกับเณรให้พี่ฟังทำให้พี่รู้จักคำว่าเณรเนาะใช่ไหมโน้ต
ใช่ครับ
อ่า พี่ก็เลยมีความสนใจเนาะแล้วก็ไม่ใช่แค่สิ่งสิ่งนี้อย่างเดียวที่ทำให้พี่ต้องเข้าบ้านเณรแต่ อีกสิ่งหนึ่งคือการที่พี่ได้เห็นพระสงฆ์ถวายมิสซา มันทำให้พี่ได้รู้จักพระองค์ทำให้พี่ได้รู้จักที่จะเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิต ให้เหมือนกับพระเยซูเจ้า และดำเนินชีวิตอย่างดี มันทำให้พี่รู้สึกสนใจที่จะอยากเข้ามาเนรขึ้นมาครับ
ก็ถ้าที่ผมทราบนะครับว่าพี่ปายเนี่ยไม่ได้เข้ามาตั้งแต่มหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผม
แต่เข้ามาในช่วงมสองซึ่งเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าขั้นกลางระหว่างมต้นนะก็อยากจะทราบว่า พี่รู้สึกไงกับก้าวแรกในการที่เข้ามาเป็นเณรครั้งแรกครับก็อยากขอเชิญพี่พูดได้เลยครับ
อ่า นะครับเดี๋ยวพี่จะพูดให้ ก็อย่างแรกเนาะก็พี่ก็มีความรู้สึกเหมือนกับเนียนๆทุกๆคนที่เป็นมานะ ที่เณรทุกคนก็เข้ามามันเณรแล้วก็ร้องไห้นะพี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในนั้นที่ร้องไห้เหมือนกับเณรหลายๆคนที่ผ่านมาก็เข้าเนาะที่เขาเข้ามา พี่ก็ คิดถึงบ้านเนาะไม่รู้ทำไงก็ขนาดมอง มองสิ่งของที่พ่อแม่ให้มาใช้ที่นี่ยังยังคิดถึงพ่อแม่เลยนิดเดียวก็คิดถึงแล้วไม่รู้ทำไงการใช้ชีวิตที่อยู่มะเนนก็แตกต่างกับอยู่ที่บ้านเหมือนตรงข้ามกันทุกอย่างอย่างตื่น อย่างอยู่ที่บ้านเนี่ย พ่อแม่ต้องปลุกทุกวันอะไรอย่างนี้ แล้วพอมาอยู่ที่นี่ต้องตื่นตามกิ่ง ก็มีกิ่งปลุกให้เนาะแล้วต้องตื่นตามเวลาไม่ตื่นก็ โดนทำโทษเนาะโดยตามปกติของการเป็นเณรแล้วเนาะ ก็ช่วงชีวิตมต้นก็หลายๆครั้งพี่ก็มีปัญหาเนาะกับเพื่อนๆเขาเขาเข้ามาช่วงมสองเนี่ยเขาเนี่ยคิดว่าพี่เนี่ยเป็นเด็กมีปัญหาเนาะมาเรียนกลางคันทำให้พี่เนี่ย มีมีการที่จะใช้ชีวิตยากลำบาก เพื่อนๆก็ไม่ค่อยชอบหน้าพี่เท่าไหร่เนาะ เข้ามาก็ คือคิดอย่างเดียวอะ ไอ้นี่มันเป็นเด็กมีปัญหาหรือเปล่าวะคือแบบ งง แบบเข้ามากลางคันอะไรอย่างนี้แต่ก็ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนาะด้วยความที่ว่าเราเราเป็นมนุษย์นะสัตว์สังคมเราต้องปรับตัวที่จะเข้าถึง เพื่อนๆของเราเนาะแล้วเพื่อนๆเราก็ต้องปรับตัวเข้าหาตรงพี่เหมือนกันเนาะ ก็ก็คือเพื่อนพี่แหละคือปรับตัว ทำให้พี่เนาะ เริ่มที่จะเข้าหาเพื่อนเรื่อยๆถึงแม้จะมีปัญหามากมายหรือไม่ก็มีทะเลาะรุนแรงหรือว่า อะไรมากมายแต่ก็สุดท้ายพี่ก็ผ่านมันได้ผ่านมันมาได้เนาะทำให้พี่มีความเข้มแข็งมากขึ้น แล้วแต่ตอนนี้ก็ยังคงเดินทางอย่างต้องระวังตัวเนาะไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรืออุปสรรคอะไรต่างๆที่เข้ามาในชีวิต เรื่อยๆเนาะ
ในเท่าที่พี่ปายเนี่ยได้เล่ามาครับก็ ผมเนี่ยได้เห็นว่าพี่ปายเนี่ยได้ผ่านช่วงชีวิตที่ยากลำบากครับมากมายแต่พี่ก็ได้ใช้ คำปรึกษาจาก เพื่อนๆที่สนิทนะและคุณพ่อและพี่น้องสามเณรทั้งหลายนะครับจนมาถึงตอนนี้ก็เห็นว่าเนี่ยพี่ปายได้เติบโตยัง
ใช่ครับผม
เป็นมาสเตอร์แล้วนะครับก็ แต่ก่อนที่จะเป็นมาสเตอร์เนี่ยก็ต้องมีช่วงเวลาของมปลายแล้วก็อยากจะทราบว่า ช่วงชีวิตของมปลายเนี่ยเป็นมาอย่างไรแล้วก็ ขอพี่ปายได้แบ่งปันครับ
ก็ตั้งแต่ขึ้นม.ปลายเนาะ หลักก็ไม่ใช่ไม่ใช่หลักสิต้องบอกว่าในเรื่องของการมีปัญหากับเพื่อนการมีความมีปัญหากับเพื่อนก็ยังมีปัญหาอยู่แต่ไม่ใช่ปัญหาหลักแล้วแต่ตอนนี้ปัญหาหลักคือในเรื่องของการเรียน อ่าพี่เล่าตั้งแต่สมัยพี่อยู่โรงเรียนเก่าก่อนเลยกันนะก็คือ โรงเรียนเก่าเนี่ย พี่เนี่ยแทบจะไม่ตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษเลยแล้วก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยมีความรู้ภาษาอังกฤษทำให้มาอยู่บ้านเณรเนี่ย เวลาเรียนภาษาอังกฤษก็ลำบากเรียนกับคุณครูฝรั่งก็ลำบากฟังเขาอะไรไม่รู้เรื่อง ทำให้การเรียนลำบากไม่ใช่แค่วิชาภาษาอังกฤษนะครับแต่เป็นวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์หรือหลายๆวิชาที่ต้องใช้ ทักษะการคิดพี่ก็คิดตามเขาไม่ทันเนาะ แต่ตั้งแต่นับบัดนั้นมาที่พี่รู้สึกว่าพี่เหนื่อยย่อท้อเนาะพี่ก็ active ขึ้นมาเนาะทำให้ตัวเอง ขยัน อ่านหนังสือเนาะอ่านหนังสือมากขึ้นมากกว่าแต่ก่อนแต่อาจจะไม่ได้มากจนแบบ มากเหมือนคนเก่งหนังสือ <laughs> คนเรียนได้เกรดสี่พี่ไม่ได้อ่านเยอะขนาดนั้นหรอกแต่ว่าก็อ่านอ่านเยอะอยู่อ่านพอตัว ทำให้พี่เก่งขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะแล้วก็ยังก้าวก้าวเดินไปเรื่อยๆค่อยๆเดินเนาะไม่เดินไป ไม่วิ่งแบบกระต่ายเนาะ ถ้าเกิดวิ่งแบบกระต่ายเดี๋ยวจะ
ข้าม
เออ
ข้ามทุกอย่าง
ข้ามทุกอย่างนะบางทีก็อาจจะสะดุดล้ม บางทีเรารีบอะไรไปก็อาจจะมีผิดพลาดหรือว่าผิดพลั้งไปเนาะ ก็ ถ้าเกิดเราเป็นเต่าเนาะเราก็เดินไปเรื่อยเดินหน้าต่อไปเนาะ เราไม่ได้มีอะไรมาขวางเนาะเราก็เดินไปของเรา ไปเรื่อย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะเป็นการเป็นเต่าใช้ชีวิตไปเรื่อยๆค่อยๆพัฒนาไปเป็นบันไดเดินไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นแบบปลอดภัยแล้วหลังจากนั้นพี่ก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเนาะม สี่ ม ห้าและม หก จนจบม หกเนาะแต่ตอนนี้พี่ก็ได้กลับกลายเป็นมาสเตอร์เนาะ รู้ไหมว่าพี่เป็นมาสเตอร์ฝ่ายอะไร
ไม่รู้ครับก็ให้พี่บอกเลยครับ
อ๋อโอ้โหเสียใจเนี่ยทำไมไม่รู้เนี่ยโอ้โห ไม่ได้นะเนี่ยเอาพี่เป็นมาสเตอร์ฝ่ายดนตรีเนาะเป็นคนดูแลห้องดนตรีคนดูแลเรื่องการเรียนดนตรีหรือว่า เรื่องต่างๆเกี่ยวกับดนตรีการร้องเพลงครับผม
จากที่พี่เล่ามาแล้วก็จน ตั้งแต่มปลายมสี่มห้ามหกก็ผ่านมาเรื่อยๆจนได้เป็นมาสเตอร์แล้วก็มาสเตอร์ฝ่ายดนตรีนะที่
ใช่ครับผม
พี่ปายได้พูดมาก็อยากจะถามว่าความรู้สึกนะครับในการที่ได้เป็นมาสเตอร์ฝ่ายดนตรีนี่รู้สึกยังไง
ก็เครียดในเรื่องของด้านการที่จะจัดสรรหาเนาะ บุคลากรจากแสงธรรมที่จะมาสอนเนาะ ก็หลายครั้งก็นึกไม่ออกว่าจะให้เด็กเรียนอะไรดีเพราะว่าเครื่องดนตรีที่อยู่ที่มะเนียนก็บางทีก็มันก็ไม่ได้พอสำหรับเรียนทุกคนขนาดนั้นแต่ก็พอแน่นอนในสำหรับการที่จะแบ่งกัน หาคนอื่นเนี่ย
ได้แค่นี้ก็พอได้ละ
โอเค
อ๋อ perfect เฮีย กดหยุดให้หน่อยตัวกลางเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอ่านถามนะ
โอเค ในบางครั้งก็มีปัญหาเรื่องการของจัดเนาะชื่อรายชื่อเด็กบางทีชื่อเด็กก็มั่วบ้างก็ต้องมานั่งจัดใหม่หรือว่าต้องไปตาม ตามหาเด็กคนนี้ว่าชื่อมันหายไปไหนหรือว่าอะไรเงี้ยก็ต้อง ต้องมาได้ตามหาว่าเด็กมันก็เยอะเนาะใช่ไหมเพราะ
ครับผม
ทำให้พี่ก็เครียดบ้างเนาะมันก็เป็นแค่ช่วงแรกเนาะเพราะว่ามันก็แค่ช่วงจัดทำให้พี่ก็เครียดเล็กๆน้อยๆเนาะเครียดแป๊บเดียว ใช่ไหมเพราะว่าเราจัดชื่อแป๊บเดียวแค่ช่วงแรกแล้วที่เดี๋ยวพี่ก็เริ่มสบายๆแล้วเพราะว่าทุกอย่างก็เริ่มเซ็ตตัวแล้วก็และในต่อมาก็เป็นในเรื่องของการที่ ต้องการนะให้เด็กมีความสามารถในด้านของการเรียนดนตรีเนาะ เด็กบางคนก็อาจจะมีความที่ ขี้เขินขี้อาย ไม่กล้าที่แสดงออกในการเล่นดนตรีการโชว์หรือการเล่นให้ผู้อื่นฟังเนาะ ก็พี่ก็ ด้วยความที่เป็นพี่เนาะก็ใช้ความเป็นพี่นี่แหละผลักดันน้องสอนน้องให้น้องกล้าที่จะ แสดงออกในด้านการเรียนดนตรีข้าวที่อยู่ในนานั้นอ่ะมีมากเนาะใช่ไหมโน้ต
ใช่ครับ
แต่คนที่เก็บเกี่ยวอ่ะมีน้อย ใช่ไหม
ใช่
พี่ก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆทุกคนที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนเนาะพี่ก็อยากจะเชิญชวนเนาะได้มาฝึก ดำเนินชีวิตเนาะการที่จะเป็นสามเณรฝึกอภิบาลชีวิตจิตได้เข้าเป็นมนุษย์ หรืออะไรต่างๆที่ว่าเกี่ยวกับสามเณร เรามาฝึกแล้วเดินหน้าไปพร้อมกัน Let's go together.
ขอบคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะก็สำหรับรายการ Sense Story ของเราในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ